ครับ สวัสดีครับ ผมนายดาหวัน คุณโน อยู่บ้านเลขที่ 110 บ้านด่านบางบด ตำบลนาดง อำเภอปากคาด อายุ 50 ปี มีอาชีพเกษตรกรครับ ครับ อีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่มีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข ดูแลความสงบเรียบร้อยในชุมชน แล้วก็พร้อมที่สินำชุมชนไปสู่การพัฒนาทุกๆมิตินะครับ บ่ว่าสิเป็นในด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมนะครับ ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับผม ส่วนงานที่ทำหรือภารกิจประจำวันนี่ก็มีการให้ความร่วมมือนะครับ กับหน่วยงานภาคี หน่วยงานของรัฐ บ่ว่าสิเป็นภาคีเครือข่าย ทุกเครือข่ายนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งดูแล บ่ว่าสิเป็นบ้าน เป็นโรงเรียน เป็นวัด ดูแลเรื่องการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ทุกภาคส่วนก็ให้ความสำคัญ แล้วก็ในเรื่องจิตอาสาก็ช่วยเหลือ บ่ว่าสิเป็นผู้ประสบความเดือดร้อนในด้านสาธารณภัยต่างๆ ก็ให้ความช่วยเหลือกันทุกอย่างครับ บ่ว่าสิเป็นในด้านกำลังทรัพย์ หรือด้านกำลังกาย กำลังใจนะครับ อยู่ในชุมชนนี่ก็ทุกๆคนก็ได้รับความเสมอภาคครับผม พื้นที่ในการเกษตรของผมเองนี่ก็มีเนื้อที่อยู่ประมาณ 10 ไร่ครับ ซึ่งเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ ถือว่าเกษตรผสมผสานเนาะ ได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ครับผม เฮ็ดเป็นเกษตรแบบผสมผสาน ซึ่งถือว่าเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 ก็ได้เริ่มต้นจากขั้นที่ 1 คือจากการวางแผนวางแนวทางในพื้นที่ของเจ้าของ จนมาถึงขั้นที่ 2 แล้วครับ ก็คือหาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่เป็นพันธุ์ดีมาปลูกอยู่ในสวนแห่งนี้ครับ แล้วก็ขั้นที่ 3 นี่ก็ถือว่าได้ขยายผลไปสู่ชุมชนนะครับ เข้าถึงแหล่งข้อมูล ถือว่าประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งครับ ซึ่งเป็น การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในชุมชนและในครอบครัวตัวเองเป็นอย่างดีครับผม ครับ ส่วนกิจกรรมหนึ่งก็เป็นเกี่ยวแก่กับกิจกรรมการลดต้นทุนนะครับ ซึ่งได้คิดค้นในเรื่องการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ก็คือหลักสูตรในการลดต้นทุน บ่ว่าสิเป็นลดต้นทุนในด้านการผลิตพืช แล้วก็การผลิตประมงปศุสัตว์เนาะครับเนาะ โดยเฉพาะปศุสัตว์ครับ ก็ในเรื่องเฮ็ดอาหารครับ เฮ็ดอาหารสัตว์ หัวใจหลักๆของการผลิตก็คือต้นทุนทางด้านอาหาร ผมเองก็ได้คิดค้นสูตรอาหารที่สามารถลดต้นทุนได้ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ ทดลองแล้วก็วิเคราะห์จนเป็นผลสำเร็จ แล้วก็สามารถขยายผลได้ ก็คือพ่อแม่พี่น้องในชุมชนนี่ได้รับรู้รับฟังรับทราบ แล้วก็ได้นำไปปฏิบัติต่อ ก็ถือว่าได้ขยายความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ให้คนในชุมชนที่สนใจได้รับรู้รับทราบแล้วนำไปปฏิบัติต่อไปเป็นอย่างดีครับผม สำหรับอาหารสัตว์หรืออาหารปลา ผมก็ได้คิดสูตรขึ้นมาเองครับ ซึ่งใช้วัตถุดิบหรือทรัพยากรที่มีอยู่ในแปลงของตนเองครับ อย่างเช่นสูตรอาหารปลาหรืออาหารเป็ดนี่ครับ ก็วัตถุดิบหลักๆ ก็คือต้นกล้วยครับ ที่หาง่ายนะครับ ต้นกล้วยแล้วก็ผักบุ้ง มันสำปะหลัง แล้วก็มีรำข้าว ถ้าจะเติมหัวเชื้อหรือให้มีกลิ่นจักหน่อยก็อาจจะเป็นปลาป่นร่วมด้วยนะครับ ซึ่งก็จะได้ซื้ออยู่เฉพาะปลาป่น สามารถลดต้นทุนได้หลาย แล้วก็มีเกษตรกรที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานกันมากมายพอสมควรครับ ปีหนึ่งก็ถือว่าเป็นเกือบพันคนนะครับ แล้วก็มีหลายคนที่นำไปปฏิบัติลงมือทำจริงๆ จังๆ กันหลายท่าน ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับ สำหรับตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับความไว้วางใจจากชาวบ้านครับ หรือจากผู้ใหญ่บ้าน ตำแหน่งแรกก็คือเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ส่วนได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่บ้านและชุมชนอีกก็คือเป็นอาสาเกษตรระดับหมู่บ้าน ที่มีบทบาทหน้าที่คอยรายงานภัยพิบัติต่างๆ บ่ว่าสิเป็นภัยแล้งหรือน้ำท่วม หรือขึ้นทะเบียนเกษตร ก็ถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญครับผม อีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นอาสาประมงที่คอยรับข้อมูลข่าวสารจากกรมประมงจังหวัด ให้มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบในเรื่อง ในช่วงระยะเวลาที่ปลาวางไข่ก็คือห้ามจับสัตว์ในขณะช่วงน้ำแดงนะครับ ถ้าจับได้ก็ให้จับเฉพาะ ไอ้เครื่องมือที่ทางประมงอนุญาตครับผม นี่ก็คือเป็นบทบาทหน้าที่ของส่วนอาสาประมง อาสาต่อมาก็เป็นอาสาให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร คอยรายงานสภาวะราคาสินค้าการเกษตรทุกๆวันศุกร์ของสัปดาห์ครับ อาสาต่อมาก็เป็นอาสาหมอดิน หมอดินนี่ก็คำว่าหมอก็คือเป็นผู้รู้นะครับ หมอนี่คือผู้เป็นทั้งผู้รู้ เป็นทั้งผู้ให้ เป็นผู้เสียสละ ถ้าหมอจ่ายยาผิดก็ผิดไปนำ ก็คือพูดถึงเรื่องในเรื่องดินนะครับ ดินที่เป็นกรดเป็นด่าง ทุกอย่างเราต้องสามารถวิเคราะห์แล้วก็รับรู้หรือนำดินไปตรวจ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เฮ็ดอาชีพให้ถูกกับการเฮาสิปลูกพืชปลูกผักนั้นๆ ให้มันถูกครับ ในเรื่องดินเนาะ เป็น S1 S2 S3 เฮาก็ต้องรู้ว่าดินที่เหมาะส่ำใดนะครับ อีกสองอาสาเพิ่มเติมก็คือเป็นอาสาปศุสัตว์ ที่คอยประสานงานกับกรมปศุสัตว์ของอำเภอทุกระยะในเกี่ยวแก่กับการดูแลสัตว์เนาะในพื้นที่ครับผม ต่อมาก็เป็นครูบัญชีอาสาหรืออาสาครูบัญชีครับ ที่ทำหน้าที่ซอยแนะแนวพี่น้องชาวบ้าน พี่น้องเกษตรกรในเรื่องการทำบัญชี บ่ว่าสิเป็นบัญชีต้นทุนการประกอบอาชีพ หรือบัญชีครัวเรือนนะครับ เพราะว่าบัญชีนี่ก็สามารถเป็นตัวชี้วัดได้ว่าการประกอบอาชีพแต่ละอย่างเฮาสิสามารถยั่งรู้ได้ว่ามันขาดทุนหรือได้กำไร สมควรไปต่อหรือสมควรถอยครับ ซึ่งการทำบัญชีก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ แล้วก็ได้รับรางวัลระดับจังหวัดครับ เป็นครูบัญชีดีเด่นระดับจังหวัด แล้วก็ระดับเขต แล้วก็ระดับภาคเป็นสุดท้ายครับผม ครับ แล้วก็มีกิจกรรมกลุ่มในชุมชน บ่ว่าสิเป็น สพก. หรือแปลงใหญ่ครับ ซึ่งแปลงใหญ่ก็อยู่ภายใต้ สพก. ผมเองก็ได้มีตำแหน่งเป็นประธานแปลงใหญ่ ซึ่งมีสมาชิกถึง 30 คนครับ มีเนื้อที่อยู่ 600 กว่าไร่ ก็ได้ดูแลกันในการบริหารจัดการให้องค์ความรู้ในเรื่องการพัฒนายางพารา ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดบึงกาฬครับผม และหลายครั้งที่คนในชุมชน บ่ว่าสิเป็นชุมชนตนเองหรือชุมชนข้างเคียงครับ มาขอคำปรึกษาเกี่ยวแก่กับการปลูกพืชนะครับ เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ให้ความรู้ ให้คำแนะนำ ถ้าด้านพืชก็จะเป็นเริ่มต้นจากเรื่องดิน เรื่องน้ำ เรื่องพันธุ์พืช แล้วก็เรื่องปุ๋ย แล้วก็เรื่องยารักษาโรคพืช ซ้ำต่อไปอีกเรื่องอากาศครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ที่สุดที่ต้องคุยกันครับ เพราะว่าสภาวะสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ได้คุยกันว่าเฮาต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ เพื่อรับกับการเปลี่ยนแปลงที่มันอาจสิเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ทุกคนที่มาก็ถือว่าได้รับความรู้ ได้แลกเปลี่ยนกัน จนตกผลึกได้แนวทางการพัฒนาและไปแก้ไขปัญหาเป็นลำดับต่อไปครับผม